สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับคลิปที่2นะคะ วันนี้เอจะมานุ่งทวิตเป็นทวิตแบบข้างหน้าให้ดู ปกติแล้วถ้าพี่ๆนุ่งทวิตเนี่ย ปกติเราจะต้องเย็บผ้าเป็นวงกลม อย่างผ้าผืนนี้เอยังไม่ได้เย็บอะไรมาเลย ผ้ายาว2เมตรเต็มๆ เป็นผ้าไหมแท้แน่นอนนะคะ โอบรอบลำตัวเรา ปลายด้านหนึ่งเอถนัดทางนี้นะคะ ปลายทางด้านซ้ายมือเอจะมาไว้ตรงนี้ ให้ผ้าเหลือเอาไว้อย่างนี้นะคะ พี่ขาเสร็จปุ๊บพับตรงนี้เข้ามาเลย มาเจอกับที่เราจับเอาไว้อะค่ะ เป็นการทับ3ครั้งแบบนี้ พับเข้ามาแบบนี้นะคะ พี่ๆจะได้ทวิตแล้ว1ด้าน ค่อยๆเลื่อนมาไว้กลางลำตัวเรา หลังจากนั้นใช้มือด้านขวากดตรงนี้ไว้ ฝั่งนี้นะคะ เราค่อยๆเลื่อนมา ค่อยๆขยับมือด้วย อย่างนี้ กดมือเข้าทางนี้ จับพับเข้ามา เห็นไหมคะ แค่นี้เอง พี่ๆได้ทวิต2ข้างแล้วนะคะ ทวิต2ข้างอย่างนี้ ตรงนี้จับมัดกันได้เลย ในกรณีที่ใช้หัวรัดสิ้นสามารถใช้ได้เลยนะคะ พี่ขา แบบนี้นะคะ ได้ทวิตเนี่ยค่ะ เราจะได้ปมมา2ปมแบบนี้นะคะ จับมัดแน่นๆเลยพี่ขา มัด2ครั้งนะคะ จับมัดแน่นๆอย่างนี้ มัด2ครั้งเท่านี้เลย มัด2ครั้งกันหลุดเนาะ ถ้ามัดครั้งเดียวเนี่ยก็ สุ่มเสี่ยง สุ่มเสี่ยง สุ่มเสี่ยงนะคะ เท่านี้เองพี่ขาได้ทวิต2ด้านสวยๆแบบนี้ ตรงนี้จัดแต่งค่อยๆรูดให้สวยงามหรือว่ายังไงก็ได้แบบนี้ เป็นการทวิตหน้า2ข้างแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่2การนุ่งทวิตหน้า เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาพบกับการนุ่งทวิตด้านข้างนะคะ เอไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ